แต่หากดูสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นความพยายามของศูนย์กลางอำนาจพรรคเพื่อไทยที่ต้องการจะประคองรักษาดิวโดยการหาจุดเชื่อมโยงหรือการคืนอำนาจให้สองลุงบางคนที่เกี่ยวข้องกับการดิวในอดีตนั้นกลับเข้ามาสู่สมการทางการเมืองหมากอำนาจการเมืองอีกครั้งหนึ่งเพราะคุณทักษิณตอนนี้เองก็ยังคงมีวิบากกรรมในเรื่องของคดีต่างๆและช่วงกระแสทานที่รัฐบาลขาลงอยู่ในขณะนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยกำลังทิ้งหรือลืมทหารหรือกองทัพหรือไม่โดยเฉพาะทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนที่เริ่มมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมาทำให้ส่งผลต่อกำลังใจทหารชายแดนและส่งผลต่อความเป็นเอกภาพระหว่างกองทัพและรัฐบาลในเวลานี้ในฝั่งของกองทัพส่วนกลางที่กรุงเทพก็รู้สึกว่ารัฐบาลนั้นลอยแพปล่อยให้กองทัพจัดการกันไปเอง กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาดูความเคลื่อนไหวทั้งทางทหารและภาคการเมืองนั่นคือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก่อนอื่นเลยต้องมาเริ่มจากกระแสข่าวหนึ่งก่อนในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงสูตรหากนายกแพทองธารต้องพ้นจากนายกไปด้วยคดีคลิปเสียงพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณชินวัตรจะมีแผนหนีตายอย่างไรแผนหนีตายตรงนี้คุณทักษิณไปพูดที่เวทีเนชั่นบอกว่ามีอยู่สามแผนด้วยกัน หนึ่ง คุณแพทองธารรอดจากคดีคลิปเสียงก็อยู่ยาวทำหน้าที่ต่อไป สอง ในกรณีที่ไม่รอดก็มีอยู่สองตัวเลือกคือ หนึ่ง ก็ให้คุณชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ต่อไปอำนาจนายกยังคงอยู่ที่คุณทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยและสู่สุดท้ายคือการยุบสภาในกรณีข้อสองที่ไม่รอดนี้ก็สามารถทำได้ทั้งสองตัวเลือกไล่เลียงกันไปคือหนึ่งการดันคุณชัยเกษมขึ้นมาขัดตาทัพเป็นนายกนำไปสู่การเลือกตั้งหลังจากที่มีการประกาศยุบสภาไปแล้วแต่กลับกลายเป็นว่ามีการพูดถึงแผนนอกสคริปต์บางแผนออกมา มีการมองว่าจะไปดึงลุงบางคนกลับมาสู่อำนาจอีกหรือไม่เพื่อเป็นการฝ่าทางตันในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยแล้วเขาก็มองว่าการจะไปดึงลุงบางคนกลับมาตรงนี้เนี่ยเพื่อเหตุผลประการใดเขาก็ให้เหตุผลมาว่าเพื่อไป สกัดพรรคภูมิใจไทยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ภูมิใจไทยเขาก็มีโอกาสที่จะมาชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยหรือที่เรียกกันว่า proxy war ขั้วแดงขั้วน้ำเงินก็อยู่ในห้วงของการไล่ล่าทางการเมือง ในฝั่งของภูมิใจไทยดูจะเพลี่ยงพล้ำเสียมากกว่าในวันที่อำนาจหลุดมือไปแล้วและต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ในฝั่งพรรคเพื่อไทยที่ยังคงอยู่ในอำนาจก็มีเหตุการณ์ลักษณะของการไล่ล่าผ่านนิติสงครามเกิดขึ้นมาหลายเรื่องหลายราวที่เป็นชนักติดหลังฝั่งขั้วสีน้ำเงินก็เริ่มเดินเครื่องแรงขึ้นและก็แรงขึ้นเรื่อยๆสูตรที่จะนำลุงบางคนกลับมาตรงนี้ก็ยังคงเป็นเพียงสมมุติฐานเป็นเพียงแนวทางหนึ่งเท่านั้นจากทั้งหมดเพราะกลไกรัฐธรรมนูญก็สามารถทำให้ลุงบางคนนั้นกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ในเวลานี้คุณทักษิณก็ยังคงยืนยันว่านายกรัฐมนตรียังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเวทีที่อสมทในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้คุณทักษิณก็ยืนบนฐานที่ว่าคุณแพทองธารยังคงอยู่รอดปลอดภัยจากคดีคลิปเสียงจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาแต่หากสุดท้ายแล้วคุณแพทองธารต้องหลุดจากตำแหน่งนายกไปในอนาคตก็จะต้องมาดูแผนหนีตายของพรรคเพื่อไทยทั้งสองแผนหลังว่าจะทำอย่างไรหรือจะมีออปชั่นเสริมเป็นแผนที่สามออกมาในอนาคตนี่คือเหตุการณ์ของการจะดึงลุงคนหนึ่งกลับมาเท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้แต่อย่างใดเป็นเพียงแนวคิดของกลุ่มผู้มีอำนาจหรือศูนย์กลางอำนาจเท่านั้นมากันที่ลุงอีกคนหนึ่งลุงคนนี้ก็มีชื่อว่าจะมานั่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในอนาคตหลังจากที่เว้นว่างเอาไว้ในขณะนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่ประเทศไทยกำลังมีเหตุตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและเหตุชายแดนไทยเมียนมาก็ยังคงมีเรื่องของความมั่นคงอยู่แต่ทำไมจึงปล่อยเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเว้นว่างไว้ไม่ยอมให้ใครขึ้นมาดำรงตำแหน่งโดยในขณะนี้ก็ให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เตรียมทหารรุ่นยี่สิบรัฐมนตรีช่วยกลาโหมทำหน้าที่รักษาการไปพลางก่อนนั่นเองจึงเกิดเหตุการณ์ว่าทำไมต้องเว้นว่างเอาไว้แม้จะมีการให้เหตุผลว่าพรรคเพื่อไทยต้องการกักโควต้านี้ให้คนเพื่อไทยเท่านั้นก็มีการเสนอว่าไม่อยากให้เอาโควต้านี้ไปให้กับพรรคการเมืองอื่นแต่อีกทางหนึ่งก็มีการมองว่าเพื่อรอใครบางคนมาหรือไม่ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่หลายชื่อแต่ก็มีชื่อสุดท้ายที่มีการพูดถึงก็คือเป็นลุงบางคนที่เกี่ยวข้องกับการดีลตั้งรัฐบาลข้ามขั้วหรือไม่ที่จะมานั่งตำแหน่งนี้ในอนาคตแน่นอนว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมตอนนี้ในวงพรรคเพื่อไทยก็มีการมองกันว่าสุดท้ายแล้วโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยังคงเป็นของพรรคเพื่อไทยต่อไปหรือไม่ หรือจะเป็นโควต้าส่วนกลางที่จะต้องมีลักษณะของบุคคลนอกเข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแทนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูในอนาคต แต่หากดูสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นความพยายามของศูนย์กลางอำนาจพรรคเพื่อไทยที่ต้องการจะประคองรักษาดิวโดยการหาจุดเชื่อมโยงหรือการคืนอำนาจให้สองลุงบางคนที่เกี่ยวข้องกับการดิวในอดีตนั้นกลับเข้ามาสู่สมการทางการเมืองหมากอำนาจการเมืองอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณทักษิณตอนนี้เองก็ยังคงมีวิบากกรรมในเรื่องของคดีต่างๆและช่วงกระแสทานที่รัฐบาลขาลงอยู่ในขณะนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นภาพสะท้อนว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือศูนย์กลางอำนาจพรรคเพื่อไทยกำลังโฟกัสสิ่งใดอยู่ในขณะนี้ แน่นอนว่าเป็นเรื่องการเมืองมากกว่าเรื่องการบ้านที่เกี่ยวกับเรื่องประเทศชาติ เพราะตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเป็นแบบนี้ แต่เหตุการณ์ทางการเมืองนักการเมืองยังคงรบกันอยู่ ผู้มีอำนาจยังคงจัดสรรปันส่วนอำนาจกันอยู่ ในลักษณะแบบนี้จึงเกิดปรากฏการณ์ที่ว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยกำลังทิ้งหรือลืมทหารหรือกองทัพหรือไม่โดยเฉพาะทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนที่เริ่มมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมาทำให้ส่งผลต่อกำลังใจทหารชายแดนและส่งผลต่อความเป็นเอกภาพระหว่างกองทัพและรัฐบาลในเวลานี้ ในฝั่งของกองทัพส่วนกลางที่กรุงเทพก็รู้สึกว่ารัฐบาลนั้นลอยแพปล่อยให้กองทัพจัดการกันไปเอง แต่หากมามองดูเหตุการณ์ในสังคมตอนนี้ก็ต้องพูดกันว่าหลังจากเกิดปรากฏการณ์คลิปเสียงที่คุณแพทองธารสนทนากับสมเด็จฮุนเซนก็ทำให้สังคมนั้นไม่เชื่อมือและไม่ไว้ใจนายกแพทองธารในการทำหน้าที่นายกไม่ไว้ใจรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในการทำหน้าที่เพื่อประสานแก้ปัญหาพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทำให้ความคาดหวังนี้ตกมายังกองทัพแทนซึ่งเมื่อตกมายังกองทัพในด้านหนึ่งกองทัพกลายเป็นฮีโร่แม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางเป็นเสมือนฮีโร่ของคนในสังคมที่ฝากความหวังเอาไว้แม่ทัพก็ต้องพูดไปตามบทบาทหน้าที่ของกองทัพเล่นบทบู๊ในการชนกับฝั่งตรงข้ามและอีกส่วนสำคัญก็คือกองทัพบกก็ให้แม่ทัพภาคที่สองเป็นตัวแทนหลักในการให้สัมภาษณ์ในการเล่นบทบู๊ไม่ผลักมาให้ถึงผบ.ทบ.เพราะหากเป็นระดับผบ.ทบ.ไปปะทะก็อาจจะทำให้เหตุการณ์ยิ่งบานปลายเกินกว่านี้อีกหรือไม่แน่นอนว่าจุดนี้ในแง่หนึ่งความเป็นฮีโร่ที่เกิดขึ้นมาความคาดหวังที่มีอยู่ก็เป็นแรงสวิงกลับมายังกองทัพว่ากองทัพหากทำไม่ได้ตามความคาดหวังก็จะต้องเจอแรงเสียดทานหรือเจอแรงกระแทกกลับมาซึ่งตอนนี้กองทัพก็เริ่มเจอแรงกระแทกนั้นกลับมาแล้วโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมืองธมที่เกิดเหตุวุ่นวายในสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดคำถามว่าทหารไทย ยอมทางฝั่งกัมพูชาเกินไปหรือไม่ เพราะทางฝั่งไทยเองก็ยึดหลักให้อดทนอดกลั้นจากแนวนโยบายของรัฐบาลส่วนกลางที่ส่งลงไป หรือจากกองทัพส่วนกลางที่ส่งลงไปยังพื้นที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ที่ทหารไปเหยียบกับระเบิดบริเวณเนิน สี่แปดหนึ่ง พื้นที่ช่องบก อันนี้ก็ยิ่งเป็นตัวจุดไฟโหมไฟในความรู้สึกต่อกองทัพต่อรัฐบาลและความเครียดแค้นเกลียดชังในสังคมมากขึ้น เพราะมีทหารไทยได้รับบาดเจ็บขึ้นไปแล้วนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยจะบริหารความรู้สึกในสังคมต่อไปกันอย่างไรในสภาวะเช่นนี้ แน่นอนว่านายกแพทองธารชินวัตรที่ขณะนี้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังคงทำหน้าที่นายกในลักษณะของพฤตินัยไม่ใช่ในแง่นิตินัยที่ถูกสั่งหยุดไป นายกแพทองธารก็อาจจะได้รับการสะกิดมาว่าต้องไปเยี่ยมทหารที่เผชิญเหตุเหยียบกับระเบิดและได้รับบาดเจ็บทั้งสามคนทำให้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณแพทองธารก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารทั้งสามคนเพื่อให้เกิดภาพในลักษณะที่ว่าไม่ได้ทอดทิ้งหรือลืมทหารที่อยู่แนวหน้าพื้นที่ตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้นมาในขณะนี้ อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญว่ากองทัพจะดุลอำนาจกับฝั่งการเมืองอย่างไรในการประคองสถานการณ์นี้ต่อไป ความอดทนอดกลั้นนี้เป็นสิ่งที่ทหารยืนระยะมาได้ยาวนานหลายเดือนแล้ว เคยมีนายทหารที่เป็นระดับคีย์แมนของกองทัพภาคที่สองก็เคยมองว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ช่องบกในการยิงปะทะกับทางทหารกัมพูชาเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนจะเกิดเหตุความวุ่นวายในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก็เคยมีนายทหารระดับคีย์แมนของกองทัพภาคที่สองก็เคยส่งสัญญาณไกลๆมาว่าก็ไม่รู้ว่าทหารจะอดทนได้มากแค่ไหน ตรงนี้เองก็เป็น keyword ที่ในทหารก็รู้กันเองมายาวนานแล้วว่าความอดทนของทหารนั้นก็มี limit จำกัดที่อยู่ตามแนวพื้นที่ที่มีแรงกดดันตามแนวชายแดนสุดท้ายแล้วจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนั่นเองแต่สิ่งสำคัญก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าจะเป็นการโหมไฟและยิ่งทำให้สัมพันธ์ระหว่างทหารกับรัฐบาลนั้นยิ่งแย่ลงไปหรือไม่หรืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่จะต้องมาปรับจูนพูดคุยกันเป็นเหตุการณ์ที่สืบเนื่องในห้วงเวลาเดียวกับที่คุณแพทองธารไปเยี่ยมทหารที่ตามแนวชายแดนนั่นก็คือการที่คุณทักษิณออกมาพูดบนเวทีอสมทว่าในช่วงที่ตนไม่ได้อยู่มานั้นงบของทหารนั้นพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นต้องมีการปรับลดเมื่อมีการปรับลดก็ต้องมาดูในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์คุณทักษิณก็บอกว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องของสงครามไซเบอร์ที่จะต้องมีการมามองในเรื่องนี้ก็จะต้องทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์มีความทันสมัยและไม่ล้าสมัยล้าหลังจนเกินไปแน่นอนว่าตรงนี้เองก็จะต้องมามีการมองภาพของยุทโธปกรณ์ต่างๆคุณทักษิณบอกว่าบางทีจอดไว้เป็นซากอยู่แล้วก็มามีการมาเบิกค่าน้ำมันแน่นอนว่าการที่คุณทักษิณจะไปจับงบกองทัพในขณะนี้ในช่วงที่ทหาร fever และเกิดเหตุตามแนวชายแดนอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณก็จะต้องมีการพูดอย่างรอบคอบและมาระวังเพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นกระแสตีไปยังคุณทักษิณในห้วงสถานการณ์เช่นนี้แต่คุณทักษิณอย่าลืมในอดีตว่าการที่คุณทักษิณไปแตะงบกองทัพในปี สองพันห้าร้อย ร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ก่อนเกิดรัฐประหารนี้ก็มีการพูดเรื่องของการจัดงบทหารแบบองค์รวมหรือเรื่องแพ็กเกจอาวุธขึ้นมาแล้วก็มีการมองว่าคุณทักษิณต้องการจะเอางบประมาณตรงนี้เนี่ยไปทำนโยบายประชานิยมในอดีตในขณะนั้นด้วยในส่วนตรงนี้เองคุณทักษิณก็จะต้องมองถึงอดีตที่เคยเกิดขึ้นมาแม้วันนี้โอกาสจะเกิดรัฐประหารนั้นน้อยลงเพราะเป็นรัฐบาลข้ามขั้วและก็ยังคงรักษาดีลข้ามขั้วเอาไว้อยู่ในขณะนี้แน่นอนว่าตรงนี้เองก็จะต้องมีการมองว่าหากคุณทักษิณจะจัดระเบียบงบกองทัพนี้จะทำอย่างไรและคุณทักษิณก็ยังพูดถึงระบบสวัสดิการงบของข้าราชการคุณทักษิณก็มองว่าหากจะมีการจัดระเบียบงบประมาณของหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องให้นักวิชาการลงไปดูไม่ใช่นักการเมืองเพราะจะเกิดเรื่องของการกลั่นแกล้งขึ้นได้คุณทักษิณก็รู้ดีว่าหากไปแตะราชการที่ถือว่าเป็นองคาพยพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจากนี้ไปในช่วงเดือนสิงหากันยายนนี้จะเป็นห่วงของการปรับย้ายนายทหารชั้นนายพลก็ต้องจับตาดูว่าจะมีการเปลี่ยนม้ากลางศึกครั้งนี้เปลี่ยนผ่านไปอย่างเรียบร้อยอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่สองที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองจะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้แล้วก็จะต้องส่งต่อให้แม่ทัพภาคที่สองคนต่อไปซึ่งในตอนนี้ก็มีการเล็งไปที่ชื่อรองเติ่งพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองคนที่หนึ่งที่ดูแลสายงานยุทธการและการข่าวที่เป็นเต็งหนึ่งแม่ทัพภาคที่สองคนต่อไปเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารยี่สิบหกกับพลโทบุญสินและพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบทบนั่นเองและอีกหนึ่งบุคคลที่ต้อง on focus นั่นคือพลตรีสมภพภารเวศที่เป็นผบพลรหกในฐานะผบกองกำลังสุรนารีที่ทำหน้าที่ดูแลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาภาคอีสานทั้งหมดซึ่งก็มีบทบาทสำคัญในขณะนี้พลตรีสมภพก็มีการมองกันว่ามีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพภาคที่สองและเพื่อต่อเป็นแม่ทัพภาคที่สองในอนาคตต่อไปสำหรับพลตรีสมภพนั้นเป็นเตรียมทหารรุ่นสามสิบค่ะแน่นอนว่าตอนนี้เองก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางสถานการณ์ทางการเมืองของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรที่อยู่ในระหว่างการรอคำพิพากษาจากศาลรัฐธรรมนูญคดีคลิปเสียงในฝั่งกองทัพก็อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนม้ากลางศึกในช่วงสองเดือนข้างหน้านี้ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนายทหารชั้นนายพลและต่อไปก็จะต้องมีการจัดโผผู้พันต่อไปแน่นอนว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในสถานการณ์ทางการเมืองในสภาวะที่กระทรวงกลาโหมนั้นยังคงไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมยังเป็นสภาวะกึ่งกึ่งสุญญากาศนั่นเองค่ะ
Spacebar Podcast.